ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ยุ้ย จีรนันท์อดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีแมทธิว ดีน หลังโพสต์ถึงอาร์ต พศุตม์หลังโดนชกจนน่วม ตาบวมคาเวที เรียกได้ว่ากลับมาอีกครั้งสำหรับศึกดวลมวยดาราในรายการ เท็น ไฟท์ เท็น ซีซั่น สอง ซึ่งเป็นนัดชกคู่เปิดซีซั่นระหว่างดอมเหตระกูลและอาร์ต พศุตม์ ซึ่งทางด้านดอมเหตระกูลนั้นได้เอาชนะน็อกอาร์ต พศุตม์บนสังเวียนเดือดมาในยกที่สามและต้องบอกเลยว่าการแข่งขันในครั้งนี้นั้น ทางด้านดอมและอาร์ตนั้นต่างมีน้ำใจให้นักกีฬาอย่างมาก เมื่อต่อยเสร็จก็เข้ามากอดขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ อีกทั้งยังมีช็อตที่ทั้งคู่นั้นก้มลงไปกราบกันกลางเวทีหลังรายการจบ ทางด้านชาวเน็ตต่างยกให้เป็นคู่ที่เดือดที่สุด ตั้งแต่มีรายการซีซั่นสองทำมา ล่าสุดทางด้านแมทธิว ดีนในฐานะของโค้ชอาร์ต พศุตม์ได้มีการแข่งขันครั้งนี้ ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงอาร์ต พศุตม์ว่ากูจะยืนกูไม่นอน ซึ่งมีสักกี่คนที่ต่อสู้เท่าอาร์ต โดนนักมวยที่เก๋าเกม ชกหน้าจนบวมหมด แต่เขาไม่ยอมทิ้งตัวลงบนเวที ยืนด้วยใจล้วนๆ นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง ซึ่งงานนี้ทางด้านยุ้ย จีรนันท์มโนแจมก็อดใจไม่ไหวโผล่เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรม ที่สุดแล้วค่ะ พร้อมยกนิ้วให้เพื่อเป็นกำลังใจ หลังเห็นอาร์ต พศุตม์โดนน็อกกลางเวที